สวัสดีค่ะ คุณกำลังแชร์ข่าวนี้กันอยู่หรือเปล่า ถ้าใช่ต้องหยุดแชร์เลยนะคะ เพราะว่านี่เป็นข่าวปลอมค่ะ หลังจากที่โลกออนไลน์มีการแห่แชร์ภาพไฟไหม้ป่าในพื้นที่อำเภอสะเมิง แล้วก็ลุกลามไปจนถึงดอยสุเทพ ตรวจสอบแล้วพบว่าภาพนี้เป็นภาพเก่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ วันนี้ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ในโลกออนไลน์ก็มีการแชร์ภาพไฟไหม้ป่าดอยสุเทพ เป็นภาพที่รุนแรงแล้วก็น่ากลัว ไฟโหมไหม้จนมีสภาพเหมือนกับภูเขาไฟที่กำลังพ่นลาวาออกมาเลย แล้วก็เป็นจุดที่ใกล้ตัวเมืองเชียงใหม่ พร้อมกับระบุข้อความว่าเป็นไฟป่าที่ดอยสุเทพล่าสุดใกล้กับบ้านป่าแหว่ง หรือว่าด้านหลังของพื้นที่ศาลอุทธรณ์ภาคห้า จนหลายคนที่ไม่ทราบเรื่องจริงเนี่ยก็มีการโพสต์แชร์ออกต่อไปเนี่ยอย่างรวดเร็วเลยนะคะ ทีนี้พอตรวจสอบแล้วก็ทราบได้ทันทีค่ะว่านี่เป็นภาพเก่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่เกิดไฟป่ารุนแรงที่สุดครั้งหนึ่งในพื้นที่ป่ารอยต่อใกล้กับอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุยนะคะ จนครั้งนั้นเนี่ยต้องมีการระดมกำลังกันครั้งใหญ่ในการดับไฟป่า และภาพเก่าครั้งนั้นก็มีคนไม่หวังดีกับชาวเชียงใหม่นำภาพออกมาแชร์ พร้อมกับเขียนข้อความว่าเป็นไฟป่าดอยสุเทพล่าสุดนะคะ บางครั้งสื่อท้องถิ่นเองก็มีการแชร์ภาพโดยไม่ได้มีการตรวจสอบด้วย ยิ่งทำให้ชาวเชียงใหม่เนี่ยแตกตื่น แล้วก็สร้างความเสียหายซ้ำเติมให้กับชาวเชียงใหม่รวมทั้งขวัญกำลังใจของเจ้าหน้าที่ที่กำลังปฏิบัติงานดับไฟป่า ท่ามกลางวิกฤตของเมืองเชียงใหม่อยู่ในขณะนี้นะคะ ขณะเดียวกันค่ะ ชาวเชียงใหม่ที่ทราบข่าวว่าเป็นเฟคนิวก็วอนบอกว่าขอให้หยุดแชร์เรื่องนี้ ซึ่งก็ไม่ได้ก่อผลดีกับชาวเชียงใหม่ แล้วก็จังหวัดเชียงใหม่เลย จึงอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้ามาดำเนินการเอาผิดกับผู้ที่ไม่หวังดีด้วยนั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าคุณกำลังจะแชร์ข่าวนี้หยุดเลยนะคะ ไม่แชร์ต่อค่ะ